โอ้40 ไม้ โอ้โห เนี่ยพอเป็นแบบสุกมันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งคืออร่อยทั้งสองแบบแล้วแต่คนชอบแล้วกัน มันอร่อยตั้งแต่หน้าตาที่เราเห็นแล้วคือดูยังไงก็อร่อยนะครับโดยที่ยังไม่ต้องกินเลย
อะไรอ่ะ
เริ่มไม่ขอนั่งนิดนึงได้ไหมล่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มึงดูคนถือไม้
นางสนม
<laughs> ดูสู้ชีวิตกันมาก โอ้ยมันเป็นกุ้งสะเต๊ะที่กินสนุกกินเพลินมาก อร่อยมาก หมดชิ้นนี้180เฮ้ยแต่บอกว่าผมว่ามันชิ้นใหญ่กว่าหมูสะเต๊ะที่เราเคยกิน
ใจว่า
แล้วก็ใหญ่มันแน่นกว่าด้วยพี่เดี๋ยวผมเอาเป็นไม่สุกมาก40แล้วก็เอาสุกปกติ20เป็น 60 ไม้ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวใส่มา2
โอเคครับ โอเคครับ
จานก็ได้นะพี่นะ
ได้ครับ 40 20
ขอบคุณนะครับได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับ กินยังไงให้หมดคุณผู้ชมดูน้ำ ดูนะ เขาเอามาให้เยอะมาก
เป็น10
โอ้ย ขอบคุณมากครับ ไปนะ แบบไม่สุกนี่มันเด้งจริงนะมันเด้งมันนุ่มมันกรึบมันหนึบมันโอ้ยมันฟินอ่ะ
ต้องลงให้ดูหน่อย
ลองให้ดูหน่อย
<laughs> อยากเห็นจริงหรือเปล่า
เอากี่ไม้พูดมาเลยพูดมาเลย
20 มา
เฮ้ยเห็นไหม
20 มาไหวเปล่า
เฮ้ยแกะไม้ก่อนได้ไหม
ได้
แกะไม้แล้วบอกเลยว่าพร้อมโซโล่มากครับตอนนี้20นะ
20แล้วเหรอ
20นะนับไม่ทันนะเป็นนับไม่ทันนะ3 2 1
ไปครับผม 5
คือผมจะบอกว่าเวลาเราแกะไม้ออกเวลาเรากินนะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้ มันจะหลุดหมดเลย เราบีบปุ๊บแล้วมันก็จะหลุดแบบเนี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะได้เต็มๆนะครับแบบเต็มๆมากโหแล้วกินนี้ โอ้โห กินแบบนี้เราโคตรเข้าถึง